เอกที่ปู่จานให้นี่นะมันบ่ได้ยากหรอกวะพ่อใหญ่เฮา
เอาขึ้นหลังรถให้แหน่
นี่ที่อยู่แบบนี้เนาะมันจะเข้ากันบ่นะ
พ่อนั่งรุ่นอยู่นี่แหละครับพ่อนั่งรุ่นอยู่นี่แหละนั่งรุ่นอยู่นี่ครับอธิษฐานขอสุขขอพรสามหามาแท่หาสามเชื่อผมนี่มั่นใจเลย
เนาะค่อยขึ้นอย่างจะสักมึงรู้บัดน่ะ
ถึงคักเนาะพ่อ
เออ
ตัวแรกอยากให้เป็นตัวใดพ่อตัวแรกพ่อ
ขันอยู่ดีมีแห้งขันมีโศกมีหมันพ่อใหญ่จะมาตั้งศาลให้มาเลยครับ
อ่า
ไงถ้ามีโศกมีหมันนี่ถ้าเกิดว่างวดนี้อยู่ดีมีแห้งนี่ข้าเดี๋ยวมาตั้งศาลให้เพิ่นเนาะ
ครับ
เพิ่นพ่อมีซื้อมีหยังบ่พอตามที่พ่อเคยเห็นคนแปดศอกเก้าศอกมานี่มีคนเคยอันนี้บ่หูซื้อหูหยังเพิ่นบ่ภูมิเจ้าที่เจ้าฐานแม่นางธรณีอยู่นี่
เป็นผู้ใหญ่สูงๆที่เข้าเข้าขาวพร้อมนะ
ครับ เป็นคนใหญ่ๆคนเก่าศอก สูงๆขาวบ่
ขาวมีหนวดมีเข้าพร้อม
โอ้แม่นปูซี่ปลาขาวติเอ้า
เอาขึ้นมาให้เห็นแจ้งๆนะครับเนาะฟังนี่
ตัวใดล่ะบัดนี้ สาธุสาธุตรงจิตตรงใจออกตัวใดก็เป็นตัวถือคือเก่า
อืม
แต่พอเห็นในต้นจานนี่ก็คือสามหาหาสามแม่นบ่พ่อ
สามห้าห้าสาม
แต่ทูบนี่ถ้าเกิดว่ามาตัวใดตัวหนึ่งหนึ่งในสองหนึ่งในสามก็ถือว่าเพิ่นให้แล้วเอา
มันมากคือจังหัวมันคือจังหัวเด็กสามเนี่ย
อืมคือสิสามเถอะบัดนี้ หัวนี่มันส่งสิมา
ตรงเลยบ่พ่อ
เนาะ
หัวคือสิมาเป็นสามบ่พอ
จังว่า
เป็นถ้าบ่สามกับสองถ้าบ่สองกับสามสาธุเด้อภูมิเจ้าที่อารักขา
มา
ว่า
มา
ประมาณสาม
ถ้าบ่สองกับสามถ้าบ่สามกับสอง
นี่ก็
เอา
สามบ่
สามสามพ่อ
อืมมาหนึ่งแล้วมาหนึ่งแล้ว
อันสามห้องแห้งนะพ่อเอ้ย
สามแน่นอนบ่
นะสามแท้ทีละพ่อคือที่แม่นคือที่แม่นทักแท้
โอ้
สามจะได้ก็สาม
สามบ่เข้ากันน่ะแม่นอีหลี
สามโอ้
อืม
ตัวใดตัวใดพ่อตัวใด
พอเห็นในต้นไม้เห็นตัวใดก็ย้ำอีกทีหนึงมั้ง
สามหา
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 ครับ
แต่ขอถูกเพิ่นนี่ได้สามมาตัวแรกแล้ว
สามมาตัวแรกแล้วนั่นแม่นี่
มาหุ่นตัวที่สองจะเฝ้าเดินผ่านพี่น้องมาหุ่นตัวที่สอง
แม่นแท้บ่
อู้แม่นแล้วเนาะพ่อ
แม่นแล้ว
มาหุ่นตัวที่สองโอ้
แมนแท้
มารุ่น
อืมรุ่นรุ่นรุ่น
ได้อยู่
สามมาแน่นอนแล้วเห็นแล้วชัดเจน
มาแล้วบ่พ่อตัวแรกตัวแรกอะ
เริ่มมีความมั่นใจขึ้น
เออนั่นว่ามันใจขึ้นมาแล้ววันนี้
โอ้สามดีพี่น้องเลย
นั่นแน่นอนบ่สาม
แน่นอนแท้เนาะ
แน่นอนชัดเจนแล้วพ่อ
ชัดเจนแล้ว แต่ว่ารุ่นตัวลงไปอีก
ตัวที่สอง
ตัวที่สอง
โอ้สามเต็มเต็มสามจังจังๆ อีกตัวหนึ่งครับพ่อนี่พ่ออยากให้เป็นตัวไหนครับ
เป็นห้า
ถ้าเกิดว่าหาบ่มากครับพ่ออยากให้เป็นตัวไหนครับ
หาบ่มาก็มันก็มีแต่หกเท่านั้นสองตัวนี่แหละ
เอา มีสองตัว
ครับ
มาลุ้นกันครับ
เอามามาเท่านั้นหามาแล้ว
มั่นใจเลยบ่นี่
มั่นใจนะ
บ่เคยมั่นใจจะสี่จักเทีย เห็นในต้นไม้ก็เห็นหาสาม
สามห้า
สามหามาขอถูกกะสามมาหลักแหลก
สามมาแล้วแ
รุ่นรุ่นรุ่นไหนพ่อ
ครับ
จอยังครับ
ใกล้แล้ว
ไม่เห็นหัวยัง
มาแล้วใกล้ใกล้จะฮอดแล้ว
เอาพี่น้องมาสิเดินผ่านนี่จะเฝ้า
ยังยังยังใจเย็นๆเห็นตัวหัวพุ้มมุมมุมเลยนะผมฟูแล้ว
ยังยังใจเย็นจะเข้ากันครับ ถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป ฮะเห็นตัวไหนพอวันแน่มึงผู้อยู่ใกล้เห็นไหม
กลับบ้านกลับบ้านทีแล้วของอ่ะ
กล่องผมก็ เป็นขมุมขมุมผมมาบ่
พอแล้วว่าอยากนอนเมียเบิ่งหมดแล้ว
บ่หกกับเก่าของพอเราว่าเด้อหาสิมาโตสามบ่ผมว่ามาหกบ่หกกะสามสามตองแท้
หืมมันเป็นสามหกสบ
เอาอาจเป็นตองก็ได้เด้
ฮะม้วนม้วนมาแล้วม้วนม้วนมาแล้วน่ะ
ฮะ
หัวม้วนม้วนมาแล้ว
หก
ฮะ
ไปพอโอกาสเป็นไปได้ที่เห็นเขาเขาโค้งๆมานี่อืมย่านตองอยุ่นตองสามบ่
บ่
บ่บ่แม่นสามดอก
บ่แม่นสาม
หัวเลขหกดอก
โอ้
ฮะ
หกอีหลี
อืม คือสิเป๊ะแท้พ่อ
นะ
คือสิเป๊ะแท้
เอา
ก็จะ
อันตัวที่สามวะอันตัวที่สองอ่ะ
หกอีหลีพ่อ
หืม
เออหกอีเด้น่ะเดี๋ยวบ่หัวแล้ว
โอ้ พ่อว่าขันหาบ่มากกับว่าแม่นสามหากลายเป็นสามหก
ครับ
มันรุ่นตัวที่สองเด้อมันนี่ตัวสุดท้าย
อืม
ตัวสุดท้ายกันหามากก็ถือว่าเป็นให้สามตัวตรง
เนี่ย
เพราะว่าแม่เน่าเพิ่นเห็น
ตัวใด
สามหกห้า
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 โอ้เนาะพ่อ
เอา แท้แน่นอน ยืนยันฟันธงรอรุ่นตัวที่สาม
เราตัวที่สามหกมาแล้วแน่นอน
โอ้
คือว่าขั้นตัวที่สามถึงว่าหามากก็เป็นโศกหาบ่มากก็เป็นโศกคือเก่าแม่นบ่พ่อ
เป็นโชค เป็นโชคคือเก่าโชคคือเก่าอ่า
มั่นใจว่าพ่อว่าหาสิมานี่โดยความรู้สึกเดเส้นของพ่อ
ว่ามันสิมาเยอะแล้ว
อ้าวซ้ำซื้อเลขถือผมได้นี่พี่น้องนี่รุ่นอยู่นี่
ทำทางมามาตัวนี้กับว่าหกพอว่ามาหกมันมาอีกเลยบ่
ครับมาหกแล้ว
หกไม้เลย
คือรุ่น รุ่นห้า
อ่า
แต่พอเห็นในในต้นนั่นนี่เห็นตัวใดก็ครับ
สามห้า
สามห้า
อืมบางนี้มันเป็นสามหกแล้วนะ
อ่า ขึ้นแต้มลงแต้ม
หามามาหกมาพอว่าเห็นบ่
แม่นอีดี
มาลุ้นมาลุ้นตัวที่สาม
เนาะค่ะพ่อโอ้งามงามรุ่นตัวที่สามคันเป็นหานี่เป๊ะเลยกับ
อ่า เป๊ะเลย
คัน
แม่เน่าเห็นเนาะค่ะ
แม่น
คันแม่นงวดก่อนพอคันแม่นงวดก่อนเก้าสามน่ะเนาะกลับหัวกลับหางนี่มาแล้วเด้นี่
มาแล้ว
ถือเลยได้นี่คันแม่นผู้สผู้เฮ็ดเป็นเนี่ยหกเก้าหกสามนี่
นั่นล่ะ
กลับหัวกลับหาง
หาหาว่ามาแต่ว่าหกมาอีกเลยบ่
ครับ
แต่ว่าสามมันขึ้นมาก่อนแล้ว แต่ว่ารุ่นเลขห้าบัดนี้
ตัวที่สามพ่อว่ารุ่นเลขห้า
ตัวเลขงามคักเนาะพ่อ
งามครับเขาฟังฟังเอ้ยพ่อใหญ่ปู่จานไป
แต่สามตัวเนาะพ่อเนาะ
สามตัวเป็นๆว่า
สามตัวเป้งๆเลย
เห็นเข่าบ่พอเห็นเข่าเห็นโค้งบ่เห็นเข่าเห็นโค้งบ่
กำลังสิฮอด
อืมลุ้นกันไปกองฉลากพุ่นเด้นี่อืมมีเข่ามีโค้งแล้วพี่น้อง
คือผม
ปูยิ้มให้
ปูยิ้มให้จ้ะ
โอ้ยเห็นบ่ปูโอ้ยยิ้มให้ด้วยสิ
นี่นะ
โอ้ปูยิ้มให้
สู้ยิ้มให้ไปเนาะบาน
หืมเป็นไดพ่อหกอีกบ่
ปัญหามาแหละพ่อพ่อโดดแล้วพ่อเด้อ
บ่แม่นหาแล้วน่ะ
โดดเด้อ
บ่หกกับศูนย์
เก่าบ่เพราะว่าคันมามาเป็นเก่าเลยเด้
อยู่เนื้อไปเก่า
ถ้าแม่นจุดหมดก่อนน่ะผมย่านอยู่เลยนี่
ศูนย์
ศูนย์บ่
ศูนย์ศูนย์
เจ็ด
สาม
หกสามหกเก้า
ศูนย์
เอา
ซื้อเลขจะได้กระถือ
นี่นะ
แมน
หืม
ซ้ำถือตัวนี้สามศูนย์ก็ให้หลายเด้ครูบาอาจารย์
บ่
แมน
สามหกศูนย์บอกค่ะเจ๊
ตัวสุดท้ายจะเป็นตัวไหน
ซื้อจังได้กระถืองวดนี่สามหกศูนย์มาแน่
เอา
โอ้เจ๊ตังว่าบอกค่ะ
แมน ปู่เพิ่นบ่ให้เอาตัวอื่นเฮ้ยบ่ให้เอานี่น่ะให้เอาตัวนี้ล่ะ
อ่าถือแล้วนี่
อยู่ในเก่าวะ
เอา
มันตรงกันกับน้องอันดาบ่สามหกเนาะพอ
เนี่ยสามหก
ตัวใดพอเป็นเก้าหรือเป็นศูนย์อืมลุ่นใจขาด
จ้ะ
มันจะไปทั้งศูนย์อยู่หลาย
มันไม่ใช่
อ้าวยืนยันฟันธงแล้วบ้านี้
ตรงไหนพ่อ
ตัวใดพ่อชัดเจนที่พ่อเห็น
ปาด
อยากไปทั้งศูนย์
ถือแท้ๆเนาะแม่นบ่พ่อ
เนี่ย
ค่ะอ๋อ
อ่ะยืนยันแล้วครับ ชัดเจนน่าจะชัดเจนตามสายตาของพ่ออีกน้อยเดียว
อยากไปทั้งศูนย์หลาย
อ้าวศูนย์ชัดเจน
อืม
ได้สามมาตัวหนึ่งที่พ่อเห็น
สามารถตัวหนึ่ง
แต่ว่าคันว่าหาบ่มากก็ให้มาหกแม่นบ่พ่อ
แมน
เพิ่นก็ให้หกมาให้
มันเอาหกมาให้
แต่ก็เพิ่นจุดให้ได้สามหกศูนย์
สามหกศูนย์ศูนย์หกสาม
ตามนั้นเลยครับ
ตามนั่นละ
เห็นอยู่ต้นตอนถากตัวใดก่อนครับพ่อ
สามห้า
สามห้า
บัดนี้มันขึ้นสามหก
ขึ้นแต้มหนึ่ง
เทียมหนึ่งสามหกศูนย์เนาะ
ครับผม
ชัดเจนแล้ว
สาม
ชัดเจน
สรุปตัวเลข
หกศูนย์ยืนยันนะครับผมเลขทูป
สามหก
สามหกศูนย์
ปูจานนะ
ศูนย์
นะพ่อ
ครับ
สามหกศูนย์
ยืนยันตัวนี้
ยืนยันตัวนี้
สามหกศูนย์ศูนย์หกสามเนาะค่ะคันนับ
เออ
จากข้างล่างขึ้นข้างบน
มันตัดซื้อกับหกสามสามหก
ค่ะ
หกศูนย์ศูนย์หกสามศูนย์ศูนย์สาม
สาม ค่ะสามหกหกสามสามศูนย์ศูนย์สามหกศูนย์ศูนย์หกนะคะ
หันมาตรงๆเลยกับสามหกศูนย์
มาตรงๆสามหกศูนย์เป๊ะร้อย.
ท่านผู้ชม